น้อย เทพแห่งจิตวิญญาณวายุเหมัน อสูรปีศาจแพ้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเราต้องใช้ประโยชน์จากเจ้า มนุษย์คงถูกล้างบางไปหมื่นปีก่อนแล้ว น้อย
ณ จุดนี้ เราทำได้แค่
อะไรวะ ทุกคนที่โจมตีเมืองกลอรี่ ตายซะ ช่างเป็นพลังที่น่ากลัว ไม่ มันเป็นพลังจากอีกโลกหนึ่ง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ